สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะฮะจะพามาเก็บดาบนะครับ ดาบในตำนาน เฮ้อเฮ้อ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ ลานกว้างของปราสาทลาดานนะครับ ปราสาทราชสีแดงนะราดานนั่นเอง หลังจากที่เราจัดการกับลาดานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็วาร์ปกลับมาเราจะเจอกับ ประตูเหลืองๆ เฮ้อเฮ้อ น่าเข้ายิ่งนัก ดูสิฮะ เออ ประตูเหลืองๆ เดี๋ยวขอเซลฟี่ เซลฟี่แบบ อยู่ในสถานะ อันนี้ได้ไหม เออข้า ข้าไม่อาจจะต่อสู้ได้อีกแล้ว ผมเตรียมอันนี้มานะครับ มีกรงเล็บนะฮะ ใส่เถ้าสงครามดูดเลือดนะครับ แล้วก็ ดาบสั้นการุณแล้วก็ไฟราชสีห์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะใช้ไมมิกนะครับ เข้าไปเท่ๆดู <laughs> เอาละรุยกันเลยอ้อลืมกินนะ เดี๋ยวก่อนน้อง ขอพี่เรียกก่อน เพราะพี่ตัวเบาและพี่ก็เจ็บมาก เจ็บมาก ดีมาก มันติดเงิบแล้ว โอ้ย เออ พี่ขอเสียบก่อนน้อง พี่น้องอย่าเพิ่งฟันอ้าวตายห่าเลย เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เอาละ ไม่รู้เราจะดูดเลือดมาได้ไหมนะ ไปตีมัน เดี๋ยวเราจะดูดเลือด จุบดูดเลือดมัน เออเออ แล้วก็หนี โอ้โห เป็นแวมไพร์นะฮะ ที่หนี หนีเกร่ง จบ เออ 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 ลุม เออ คือความมันของการดูดเลือด อย่ามา ข้าจะดูดเลือด อย่าเพิ่งกระทืบนะ อ่า ไม่ถึง อย่าเพิ่ง ก็ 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 ก็อย่าเพิ่งฆ่าเขาสิ อย่าเพิ่งฆ่าเขา ขอดูดเลือดก่อน หยาดเรา ตั้งท่า ดูดแม่งเลย อ่า โธ่ ตายซะแล้ว เอาไปที่หนึ่ง อ่า เด้งเลย มาเท่กันดีกว่า เราอยากดูความเท่ของนาย มาแล้ว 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 ศัตรูตัวนี้เลเวลไม่เยอะนะฮะ ถ้าเทียบกับของผมนะครับ โอ้ย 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 เอ้ย อย่าพึ่ง อ้อ <laughs> ไอ้บ้า โอ้โห หางสองนี่แบบ ยาวเวอร์ เออ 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 โอ้ย เงิบ หางสองไหม โอ้ยโหลดเร็วไปหน่อยนะฮะ หางสองยาวเฟือโอ้โห ไกลมากเลยเพิ่งรู้ว่าหางสองไกลมาก เอออ่ะเฮ้ยทำไมไม่ได้ หางสองโอ้ย ตายไปซะ อ้าว ถุยชีวิต <laughs> มัวแต่เล่น อ๋ออัศวินพิมพ์หลอมนะฮะน่ารักมาก ด้วยความที่ไม่อยากให้เขาตายอยากจะทุ่มทิ่มเขานะฮะ โอเคเรามาเอาอีกรอบหนึ่ง ตังหายไปเลยโถเอ๋ย กินกุริโกะป๊อกกี้กันนะครับ จืด เวลาเรียกน้องจะได้ไม่เจ็บปวด น้องออกมา เดี๋ยวพี่จะไปเก็บตังก่อน เติมเลือด โอ้โหแม่งคำรามแม่งคำราม ขอมาเก็บตังก่อนอย่าพึ่งอ่า อ่า เออ เสียบเลยตายง่ายเนาะลูกผสมเนี่ย มันบินมาแล้ว ว้าก เราจะมาดูดเลือดมันนะ อย่า อย่าทำเขา ตั้งท่ารอ ดูดเลือดต่อ ดูดเลือดต่อ อย่าได้ไปไหนเลย ดูดเลือดต่อ อ่า เออ อย่าหิวต้มเลือด ต้มเลือดร้านปากซอยอร่อยหรือเปล่าชูรสเยอะโซเดียมเยอะ ก็กินที่นี่แหละ โอ้โหดูดต่อ ดูดดูดเข้าไปอย่าได้ลุกขึ้นมา ต้มเลือดนี้ไม่ผ่านการพิจารณาจาก จังหวัด <laughs> แต่สึกขายดี โอ้คนเต็มร้านทุกวัน โอ้ ร้านไม่เคยให้มีที่นั่งเลย เออ อย่ามาขวางสิไม่มิกจะดูดเลือดอยู่ ดูดเลือดช็อตสุดท้ายต้มเลือดหมดชามแล้วเก็บตังค์ได้เออ เออแล้วเราก็ได้นะฮะดาบใหญ่ซากโบราณสถานนะครับ ก็ถ้าใช้เท่าดูดเลือดดูดได้เฉพาะคนนะครับตัวที่เป็นคนนะฮะถ้าเป็นสัตว์หลุดไม่ได้นะครับเอาละเรามาดูสเปคของดาบนี้กันนะครับ ดาบใหญ่โบราณสถานนะครับอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ <laughs> หาดาบไม่เจอ มันต้องอยู่แถวๆข้างล่างนี่สิ อ้าว หาดาบไม่เจอ ดาบ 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 นี่อยู่นี่ ใส่ไม่ได้ ถุยชีวิต แข็งแกร่งห้าสิบ อูอุตะ โอ้ ต้องการแข็งแกร่งห้าสิบนะฮะ แล้วก็ฉลาดด้วย ก็คือมันมีค่าของพลังเวทเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ มันเป็นดาบพลังคลื่นยิงไปตรงๆนะครับ เอาละ ดาบใหญ่ซากโบราณสถาน อาวุธดัดแปลงจากเศษซากซึ่งยังไม่แหลกสลาย ของอาวุธโบโบราณสถานที่ล่วงหล่นจากฟ้าหนึ่งในอาวุธตำนานนะฮะ หนึ่งในอาวุธในตำนาน เชื่อกันว่าโบราณสถานพังพินาศเพราะอุกาบาต อาวุธนี้จึงสถิตพลังทำลายล้าง นั่นมาด้วยละมั้งเนี่ยทักษะต่อสู้คือคลื่นล่มสลายนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ไม่ได้นะฮะ กากเป็นคนกาก ความแข็งแกร่งก็ต้องไปอัพอีกสิบสี่เวลเลยนะครับ ป้าเจ้าฮะ ถ้าจะใช้สายดาบใหญ่นะครับ โอ้ ดาบลาดานผมยังใส่ไม่ได้เลย ต้องการแข็งแกร่งทั้งสามสิบแปดแน่ เออแต่ดาบนี้สึกใส่ได้เนาะ น้ำหนัก ยี่สิบสาม นี่น้ำหนัก ยี่สิบสาม เหมือนกันนะฮะ เออ แข็งแกร่งน้อยนะ ดาบกัด เอาละ ก็ ชูดาบขึ้นฟาดปล่อยขึ้นแรงโน้มถ่วงแล่นไปตามพื้น โอ้ อย่างนี้นี่เองนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ แทน ถือสองมือนะฮะ ห้อยไฟที่ไข่ เฮ้อ ดูปะล่ะ ดูปะล่ะ ดาบโบราณสถานปะล่ะ เดี๋ยวไปหามุม มุมสวยๆนะฮะ มุมสวยๆจะได้เห็นดาบใหญ่ๆนะครับ ถามจริงเหอะ ดาบนี้ฟันใครเจ็บบ้างไหม <laughs> สุดยอดเลยฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราไปตามหาดาบที่ปราสาทตรงนู้นนะฮะ ปราสาทโมนกันนะครับ สวัสดีครับ